ปภ.จังหวัดสระบุรีรายงานความเสียหายเหตุพายุฤดูร้อนถล่มในพื้นที่ตำบลหินกองอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีพัดหลังคาธนาคารออมสินพาดสายไฟฟ้าทำเสาไฟฟ้าแรงสูงล้มสิบห้าต้นทับรถยนต์ที่แล่นบนถนนพหลโยธินขาเข้ากรุงเทพทำให้มีผู้บาดเจ็บขณะอยู่ในรถสองคนบาดเจ็บเล็กน้อยเจ็ดคนรถเสียหายสิบเอ็ดคันยังปิดการจราจรช่องทางคู่ขนานส่งผลให้การจราจรติดขัดยาวกว่าสิบกิโลเมตร ที่จังหวัดตราดพายุถล่มทำให้ต้นไม้ล้มทับรถเก๋งสามคันเจ้าหน้าที่ใช้เวลาสามสิบนาทีตัดต้นไม้ออกจากผิวการจราจร ส่วนที่จังหวัดนครนายกพายุพัดถล่มบ้านเรือนในตำบลพรหมณีเสียหายกว่าสิบหลังมีรายงานลูกเห็บตกต้นไม้ล้มทับรถกระบะและรถจักรยานยนต์พังเสียหาย โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติระบุกรณีสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีมีมติโอนย้ายพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกลับมารับราชการในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นสำนักงานกำลังพลอยู่ระหว่างประมวลเรื่องเสนอผบตรให้พิจารณาส่วนจะกลับมาในตำแหน่งใดยังไม่สามารถระบุได้